จ้าพี่น้องจ๋า เมืองที่สองเนี่ยบ่ะ เมืองที่สองพี่น้อง คนมาหลายคักหลายแน่ หลายอีหลีออหลอ จนบ่มีหม่องนั่ง โพดคนหลายคัก เนี่ยเต็มหนึ่งพี่น้องขาพุ่นน่ะ หลายคักหลายแน่อีหลีคน สินั่งอยู่บ่นะสินั่งโต๊ะอยู่บ่ สินั่งกินอยู่นี่บ่ ขอบคุณค่ะ Thank you. โอ้ยคนพี่น้องเอ้ยมาหลายคักหลายแน่บ่เนี่ยพุ่นน่ะ จนสุดแสงหูแสงตาเด้ ข้าวโพด จักแม่นหยังเป็นหยัง อีหล่ามานั่งพี่ลูก มานั่งนี่แล้วนี่ค่ะมานั่งพี่ มานั่งนี่ เดี๋ยวเก้าอี้ไปนั่งพุ่นมันตันทางเพิ่นทางนี้ มานั่งนี่นะ รออยู่ให้อีนางมานั่ง นี่ทางนี้ทางใต้ มีทางเทิง มีซอยเทิง เมืองที่สองพี่น้องเมืองที่สอง